การทำให้แฟนเก่ากลับมาครับหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ แฟนเก่าจะกลับมาครับ เพราะความคาดหวังแบบใหม่ครับ แฟนเก่าจะกลับมาเพราะเขาเสียดายคุณครับอะไรทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณบ้าง คุณต้องถอดโปรสิ่งนี้ครับ ตอนที่แฟนเก่านะครับเยื้องย่างนะครับก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณโบกมือดักกวักมือเรียกคุณเข้ามาเนี่ย หนึ่งครับมันเข้ามาเพราะอะไรครับ คุณเคยคิดเรื่องนี้ไหม แฟนเก่าของคุณเนี่ยมันเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะอะไรครับ สิ่งที่ทำให้แฟนเก่าไม่เสียดายคุณคือช่องนี้ครับ สิ่งที่ทำให้แฟนเก่าเสียดายคุณเนี่ยคือช่องนี้ครับจำไว้ครับ ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แฟนเก่ากลับมาก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณสามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิด วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ 40,000 ครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย20,000พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือ0 บาท ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับ เฉพาะ 5 ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ คือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ 7 จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ